สำหรับเชื้อโรคที่ทำให้น้องแมวเป็นหวัดนี้ก็มีได้มากมายหลายชนิดนะคะ แต่เชื้อโรคที่สำคัญที่มักจะทำให้แมวเป็นหวัดเนี่ยส่วนมากมันเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ เชื้อไวรัสเนี่ยเป็นเชื้อที่เมื่อเป็นแล้วไม่มียารักษาโดยตรงนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าไม่อยากให้เป็นหรือลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคนี้จำเป็นที่จะต้องมีการฉีดวัคซีนกันตั้งแต่ต้น แต่ถ้าสมมติว่าถึงฉีดแล้วนะคะ หรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยน้องดันป่วยซะก่อนไปได้รับเชื้อมาซะก่อน วิธีการรักษาจะทำยังไง พี่หมอต้องบอกอย่างนี้ค่ะสำหรับการป่วยด้วยเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะ การรักษาเป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการ นั่นคือมีอาการอะไรรักษาตามนั้น ดังนั้นถ้าหากว่าน้องแมวที่บ้านของเราเนี่ยนะคะ มีอาการเป็นหวัดอย่างที่พูดมา สิ่งที่พี่หมอจะขอเพิ่มเติมนั้นจริงๆแล้วมันจำเป็นที่จะต้องมีการซักประวัติต่อ เพราะว่าการได้ข้อมูลเพิ่มเติมมันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณหมอเนี่ยแหละค่ะรู้ว่าจะใช้ยาอะไรกับลูกๆของเรากับน้องแมวของเรานะคะ รวมถึงจำเป็นไหมที่ต้องใช้ยาเฉพาะเพิ่มมากขึ้น ใช้ยากระตุ้นภูมิที่มันมีความ แรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้มันขึ้นกับประวัติที่เราให้ด้วย ดังนั้นพี่หมอแนะนำนะ ถ้าหากว่าเราต้องการอยากจะเซฟค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของนี่แหละเดินทางไปพบคุณหมอที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ซะก่อนนะคะ เพื่อขอคำแนะนำหลังจากที่คุณหมอซักประวัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อเห็นว่าเออโอเค อาการยังไม่น่าห่วงมากนัก อาจจะจำเป็นที่จะต้องกินยา คุณหมอก็จะจัดยาเบื้องต้นให้ แต่ถ้าซักประวัติไปแล้วมันเข้าข่ายพวกโรคไวรัสอันตราย คุณหมอก็จะแนะนำให้พาน้องไป ขั้นตอนนั้นเราค่อยพาไปนะคะ ขอให้ทำตามที่พี่หมอแนะนำนะคะ และสิ่งสำคัญคือห้ามซื้อยาหรือเอายาให้แมวกินด้วยตัวเองเด็ดขาด เพราะอันตรายมาก จำไว้นะคะ